ภาษาลาวเขาเรียกว่าเงี่ยนบักเขียนะจ๊ะ ไหมคะ ย่าง น้ำลายแตกมากเลยเนี่ย ลูกโดดเน้นๆ บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America วันนี้นะจ๊ะ เราได้ซุปบักเขือสู่พี่สู่น้องกิน ภาษาลาวเขาเรียกว่าเงี่ยนบักเขือนะจ๊ะ มาเด้อ มากินนำกัน อันสิเสียงดังเลยเด้อ โอจินกับมินจุนบ่นอนมื้อนี้ แต่ว่าเราต้องกินข้าว เพราะเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งปั้นเด้อ อ่ะ มา อันนี้อันส้มงัวทำเองเนี่ย เป็นตาแซ่บไหมคะ ย่างแบบว่า สุกแน่บ่สุกแน่ แต่ดิบก็กินดอก มา ลงไม้ลงมือกินกันเลยเรา น้ำลายแตกมากเลยเนี่ย เลิศเลิศ ส้มกำลังส้มพอดี บ่ส้มแฮงเกินไป ส้มกว่านี้ก็บ่แซ่บ บ่มักส้มหลาย มักกินส้มแต่บ่มักส้มหลาย อันนี้เป็นผักแพรวนะคะ ผักแพรวเข้ากันกับซุปมะเขือมาก โอ้ กินทำลายหลังเอง แซ่บคัก เริ่มมากินข้าวนำกัน ส้มเนื้ออร่อยมากเลย ลูกโดดเน้นๆ วันนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้า กินข้าวเช้านะวันเนี้ย เพราะว่า ย่านอันพาโอจินไปข้างนอกแล้วกลับมาช้าที่น่าสิหิวโพด ได้กินก่อนออกไป
Mom.
Mommy eating.
Mama.
อะไรลูก พี่โอจินจะเอาอะไร
Mom.
มัมมี่กินข้าวอยู่ รอแป๊บนึงนะ
Get away, baseball.
Yeah, I do.
We do. Play baseball.
หมดยัง วันบ่ได้เฮ็ดคลิป ไปกินข้าวเที่ยงกับแม่ย่า แล้วบ่ได้เฮ็ดคลิป ซุปมะเขือไข่ต้มนี่ ของคู่กัน โอจินอย่าทำเสียงดังสิลูก
Mommy, no baseball. My no baseball. My no baseball.
เสียงดังเลยเด้อ ทั้งน้อย ทั้งผู้น้อย ทั้งผู้ใหญ่ บ่น้อยเนี่ยคน เอ้ย น้อยๆ ก็คลานอยู่แล้วนั่นน่ะ กระดึบกระดึบ บ่แม่นคลานหรอก กระดึบกระดึบ มันเป็นวงกลมรอบๆ อยู่ ส้มงัวฉันคือแซ่บค่ะ ส้มกว่านี้ก็บ่แซ่บบ่เด้อ แนวผู้บ่มักส้มหลายเนาะ คันเพิ่นผู้เพิ่นมักส้มหลายเพิ่นก็สิแซ่บ ข้างบ้านทำความสะอาดสวน มาจัดลูกโดดกัน ส้มงัวเนี่ยเอาเนื้อสเต็กมาเฮ็ดนะ แซ่บ อันนี้ไม่ย่างให้มันแบบว่าเกรียมเกินไปนะ เพราะว่าอยากให้มันชุ่มฉ่ำๆอย่างเงี้ย แต่ที่ว่ามันบ่สุก มันสุกแล้ว แต่ว่ามันสุกแบบว่าเหมือนเนื้อสเต็กอย่างเงี้ยแหม แต่ดิบก็กินดอก สุกแน่สุกแน่กินรส แซ่บ มามาก็หิวอีก มันน่าสิบ่มันน่าสิเหลือมันน่าสิรอด
Baby. Mom.
Yes. จะเอาอะไรลูก เพื่อจินจะเอาอะไร
Mom.
จินจะเอาอะไรลูก Done done. โอเค ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอเบิร์ดเพื่อเดียว พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ พี่โอจินสวัสดีครับมาสวัสดีครับก่อนมา อ่ะสวัสดีครับเร็วๆพี่โอจินสวัสดีครับ
Do I go?
บ๊ายบาย
Bye.